เขาคนนี้พร้อมที่จะเปิดตัวคุณแล้วหรือยัง เขาพร้อมที่จะพาคุณไปเจอเพื่อน เขาพร้อมที่จะประกาศให้ทุกคนรู้ไหม ว่าเรากับเขาเป็นอะไรกันนะคะ หรือคุณต้องรอไปอีกนานแค่ไหน ที่เขาคนนี้จะให้ความสำคัญกับคุณอย่างแท้จริง หรือให้เกียรติคุณนะคะ ด้วยการพาไปแนะนำกับเพื่อนๆ หรือคนรู้จักของเขา วันนี้เราให้ไพ่มาล้วงใจกันนะคะ เอาละค่ะทุกคน หลับตาลงนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน มาดูกันนะคะว่าตัวตนของคุณกับไพ่ชุดนี้จะตรงกันหรือไม่ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอค่ะลีโอ Magician Tarot นะคะ แม่หมอฝากกดติดตามกดถูกใจ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้แก่กันและกันด้วยนะคะสำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบการทำนายของแม่หมอนะสามารถที่จะติดตามกันได้นะคะ แล้วก็สามารถจองคิวส่วนตัวเข้ามาดูได้เลยนะคะนะซึ่งจะเป็นดวงของคุณจริง ๆ ไม่ใช่การ random นั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะ เขาคนนี้ณตอนนี้มองคุณแบบไหนเป็นอย่างไร energy ของคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Page of Wands ค่ะ มองว่าความรักความสัมพันธ์นี้มีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วนะคะ เรากับเขาอาจจะมีการทำความรู้จักกันมาในระดับหนึ่งนะคะ แล้วเรากับเขาก็เริ่มรู้สึกได้นะคะว่าความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันเริ่มที่จะก่อเกิด มันเริ่มที่จะชัดเจนในใจของคุณแล้วนะคะ แล้วเขาเองก็มีการแสดงออกเหมือนกัน ว่าเขาต้องการให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ Ace of the Pentacles นะคะ คนคนนี้นะคะเริ่มที่จะให้ความชัดเจนกับคุณแล้ว หรือคุณรู้สึกได้ว่าสิ่งที่เขาทำกับเราเนี่ยมันเป็นเฉพาะคนมีใจเท่านั้นที่จะทำให้แก่กันและกันนะคะ เช่นพาคุณไปดูหนังในวันพิเศษนะคะ หรือจะเป็นการบอกรักบอกคิดถึงนะคะ เป็นการติดต่อโทรหาตลอดเวลา คุณรับรู้ได้ถึง energy ความตั้งใจในความรักครั้งนี้ของเขา คุณรู้สึกได้นะคะว่าความรักของเราเนี่ยมันก่อเกิดมันมีการเริ่มต้นแล้วนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกได้เหมือนกันว่า คุณไม่ได้คิดไปเองคนเดียว เขามีใจให้เราอย่างแน่นอน และเขาเองก็มีการให้ความหวังกับเราด้วยค่ะ Ace of Wands นะคะ โหได้แต่ไพ่ดีๆหมดเลยนะคะ มองว่าเขามีการเกริ่นๆมาแล้ว หรืออาจจะมีการพูดมาแล้วนะคะ ว่าเราคบกันนะ หรือเขาให้คุณพิเศษและสำคัญกว่าใครเลยค่ะ ใจของเขามันมาแล้วนะคะ เขามองว่าเขาจริงจังกับคุณแล้ว แต่ว่าเราอยู่ในจังหวะของการเริ่มต้นค่ะ หรือมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะ แต่คุณรู้ไว้เลยนะคะ ว่าเขาคนนี้ตั้งใจที่จะมีคุณและเขารู้สึกดีกับคุณจริง ๆ ค่ะ ถ้า energy ของคุณตรงมาทุกอย่างเลย ตามที่แม่หมอบอกเราไปต่อกับคลิปข้างหน้าได้เลยค่ะ มาดูกันนะคะ เขาคนนี้จะเปิดตัวเปิดใจกับคุณเลยไหมนะคะ จะมีการบอกอะไรหรือเปล่านะคะ จะทำอะไรนะคะ ให้มันชัดเจนสำหรับตัวตนของคุณ จะพาเราไปเจอพ่อเจอแม่เจอเพื่อนเจอพี่เจอน้อง หรือโพสต์ลงโซเชียลหรือไม่มาดูกันค่ะ The Star โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นไปได้สูงมากนะคะว่าจะเริ่มมีการทำอะไรบางอย่างอย่างชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ The Star King of the Pentacles นะคะและ The World นะ เรื่องราวของคุณนะคะจะเป็นที่รู้จักนะคะ เขาจะประกาศนะคะ หรือเขาจะทำอะไรบางอย่างให้คุณเห็นว่า ในความสัมพันธ์นี้เขาหนักแน่นและจริงจังนะคะ เขาคนนี้อาจจะมักเหมือนกับเป็นคนที่ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยนะคะมองว่าณตอนนี้คุณเป็นโลกทั้งใบของเขาแล้ว ดวงชะตาของเราอะค่ะ มันเหมือนขึ้นมาคู่กันนะคะ หรือเขาคนนี้นะคะรู้สึก ต้องตาต้องใจเรามากเลยนะ การไม่มีเราคือสิ่งที่เขา รับไม่ได้นะคะ และเขาต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตนะคะ เนี่ยค่ะ สิ่งที่คุณเฝ้าหวังมาตลอดกำลังจะเป็นจริงแล้วในปีนี้นั่นเองนะคะ คุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะได้ชัดเจนเปิดเผยนะคะ เขาคนนี้อาจจะพาคุณนะคะ เข้าบ้านนะคะ ไปเจอคุณพ่อหรือไปเจอคนในครอบครัวของเขาด้วยนั่นเองค่ะ จากนี้ไปนะคะ10 สัปดาห์ถึงสูงสุด 10 เดือนนะ คนคนนี้จะมีเกณฑ์เปิดตัวเปิดใจกับคุณนะคะ จะมีการประกาศให้โลกรู้นะคะว่าเขาคนนี้พร้อมที่จะจริงจังกับคุณแล้วนั่นเองค่ะ แล้วคุณล่ะคะพร้อมที่จะจริงจังกับเขาหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้ใช่นะคะ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเดินทางเข้ามา แม่หมอฝากพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานดีๆแบบนี้ไปได้เลยนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะส่งรูปคนรักคนคุยของคุณ เข้ามาเช็คดวงดูซิเขาจริงจังหรือเปล่า เขาอยากเปิดตัวคุณหรือยัง เรากับเขาจะได้ลงเอยลงใจกันหรือไม่นะคะ แม่หมอมีหลายแพ็กเกจให้เลือกเลยนะคะ จะเป็นแบบพิมพ์หรือแบบโทรก็ได้ จะได้รับคำตอบไวไม่ต้องรอนานค่ะ และแม่หมอขออวยพรให้คำทำนายดีๆแบบนี้ จงเกิดขึ้นกับทุกท่านที่ได้พบคลิปนี้ค่ะ ยินดีด้วยนะ